มออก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 อืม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 ไอติมนี้มันอร่อยจริงๆเลย สวัสดีครับสวัสดีครับ <laughs> กำลังเล่น VR อยู่เพลินๆเลย แต่ว่าช่างมันเถอะครับ เอาเป็นว่าสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนั่นเองนะครับผมวันนี้เราก็อยู่กับรายการ Nongwan TV อีกครั้งหนึ่งนั่นเอง วันนี้เราก็มาต่อกันที่ part สองนั่นเองนะครับ ก็คือเป็น part ที่เราจะมารีวิวอุปกรณ์เกี่ยวกับอ่าที่ผมใช้ในการทำวิดีโอนั่นเอง ซึ่งใน part ที่แล้วนะเราได้ทำเป็นอ่ารีวิวอุปกรณ์ทั่วไปเนาะไม่ว่าจะเป็นพวกเว็บแคมพวกไมค์อุปกรณ์เสริมในการทำคลิปอื่นๆอะไรประมาณนี้ใช่ไหมครับแต่ว่าใน part นี้เดี๋ยวเราจะมาพารีวิวพวกอุปกรณ์ที่ใช้ในการเล่น VR แล้วก็สเปคคอมด้วยนั่นเองนะครับผมโอเคงั้นก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลากันก็เริ่มรีวิวกันได้เลยกันเนาะโอเคงั้นก็เรามาเริ่มกันที่รีวิว VR ก่อนนั่นเองนะครับผมซึ่งผมใช้ VR HTC VIVE รุ่นธรรมดานั่นเองนะครับผมผมซื้อมือหนึ่งมาจาก Lazada นะครับในราคาประมาณ สองหมื่นสองพันสามร้อย บาทครับผมสำหรับใครที่ไม่รู้หรือว่ารู้แล้วนะครับผม HTC VIVE เนี่ยมันเป็น VR ที่ค่อนข้างเก่าแล้วแหละมันมีมาประมาณ สามสี่ ปีแล้วครับผมแต่ว่าเหตุผลที่ผมซื้อตัวรุ่นเก่ามานี้ก็เพราะว่าหนึ่งเลยคือมันมีราคาถูกแล้วก็สองคือ HTC VIVE มันยังสามารถรองรับอ่าระบบ Full Body ก็คือสามารถติด tracker ได้นั่นเองนะครับผมสำหรับใครที่ไม่รู้จักตัว tracker หรือ Full Body นะครับ Full Body ก็คือการขยับเขยื้อนในโลก VR ที่แบบเกือบสมบูรณ์แบบก็คือจะสามารถขยับแขนขาหัวแล้วก็เอวนั่นเองได้นะครับผมแต่ว่าที่ผมใช้ในปัจจุบันนี้จะเป็น Half Body ก็คือขยับได้แค่ท่อนบนก็คือแขนแล้วก็หัวนั่นเองนะครับผมท่อนล่างก็คือตั้งแต่เอวลงไปไม่สามารถขยับได้นะครับแล้วก็อีกเหตุผลหนึ่งนะครับผมคือผมโดนคุณเนโรมิป้ายยาครับคือมันไม่เป็นไรหรอกครับเพราะว่าผมเพิ่งหัดใช้ VR ครั้งแรกก็คือผมก็ชินกับภาพที่มันเป็นพิกเซลแบบนี้ไปแล้วเนาะแต่ว่าถ้าเกิดว่าแบบในอนาคตผมได้ไปลอง VR ที่เป็นแบบภาพสวยกว่านี้ก็อาจจะแบบกลับมาใช้ VIVE ตัวนี้อาจจะมีปัญหาอะไรประมาณเนี้ยอีกอย่างหนึ่งคือที่ผมมองว่าที่ผมซื้อมามันค่อนข้างคุ้มก็คือผมมีแผนว่าในอนาคตผมจะซื้ออุปกรณ์เสริมก็คือตัว Full Body Tracker นั่นเองนะครับผมมาใช้นะถ้าเกิดว่าผมมีตังค์นะ <laughs> ก็หมดเรื่อง VR ไปแล้วเนาะเดี๋ยวผมมาเจาะลึกเรื่อง detail ของ VR อะไรประมาณนี้นั่นเองครับผมอย่างเช่นเรื่องการ setup แล้วก็เรื่องของพื้นที่ในการเล่นอะไรประมาณนี้ใช่ไหมครับผมงั้นก็ขอเริ่มจากพื้นที่ในการเล่นนั่นเองนะครับผมเชื่อว่าหลายคนที่สนใจจะเล่น VR เนี่ยอาจจะสงสัยว่าเออแล้วเราต้องใช้พื้นที่เท่าไหร่ในการเล่น VR ใช่ไหมครับซึ่งเอาจริงๆนะจากที่ผมไปเห็นมาจากของตัว Steam VR นะอ่าใน VR มันจะมีอยู่สองโหมดในการเล่นครับผมก็คือโหมดแบบยืนนิ่งๆก็คือยืนนิ่งๆแบบนี้เลยแล้วก็คุณอยากจะหันไปไหนมาไหนขยับยังไงอะไรยังไงก็ได้แต่ว่าคุณไม่สามารถเดินได้ก็คือคุณก็จะหยุดแบบนี้แหละแล้วแล้วก็ขยับไปไปมาๆประมาณนี้ครับแล้วก็อีกโหมดหนึ่งก็คือโหมด Free Space นั่นเองก็คือผมสามารถเดินไปเดินมาได้แบบเขาเรียกอะไรเดินไปรอบๆในพื้นที่ที่ผมกางเขตเอาไว้อะไรประมาณนี้นั่นเองนะครับผมถ้าเปิดเป็นโหมดธรรมดาคือไม่ได้เปิด Free Space อะไรประมาณนี้จริงๆก็ ลองกางแขนดูแล้วก็หมุนรอบตัวนะครับว่าแบบเออเรามีพื้นที่แบบให้สามารถกางแขนเต็มที่หรือแบบเออขยับเขยื้อนอะไรประมาณนี้ได้ไหมอะไรประมาณนี้นะครับผมเพื่อความปลอดภัยในการใช้ VR นั่นเองนะครับผมแนะนำว่าพื้นที่ในการเล่น VR ควรจะเคลียร์ให้เกลี้ยงก็คือพื้นไม่มีการบังของหรือไม่มีอะไรมาขวางเราไม่มีเก้าอี้ไม่มีโต๊ะอะไรอย่างนี้นะครับผมเพื่อความปลอดภัยของเครื่อง VR แล้วก็ทรัพย์สินในห้องของคุณนะครับผมโอเคงั้นเราก็มาที่ส่วนของอ่า free space นั่นเองนะครับว่าควรจะมีพื้นที่ในการเล่นของ free space ประมาณเท่าไหร่นะครับผมซึ่งผมไม่แน่ใจว่าขั้นต่ำประมาณเท่าไหร่นะน่าจะประมาณ หนึ่งจุดห้าคูณสองเมตรมั้งเพราะว่าตอนที่ผมเล่น VR แรกๆนะผมก็ใช้พื้นที่นี้แหละ หนึ่งจุดห้าคูณสองเมตรนั่นแหละครับแต่ว่าในปัจจุบันเนี่ยผมปรับพื้นที่ใหม่แล้วนะก็คือผมได้เคลียร์ของออกไปบางส่วนแล้วก็คือผมมีพื้นที่ในการเล่น VR เพิ่มอีกขึ้นอีกประมาณไม่กี่เซนมั้งอืมประมาณนี้ครับก็คือมีพื้นที่เล่นมากขึ้นละเดี๋ยวเอาเป็นว่าผมจะใส่ตัวขั้นต่ำของพื้นที่ free space แล้วก็ไม่เกินเท่าไหร่อะไรประมาณนี้นั่นเองนะครับผมก็ลองไปปรับใช้กันดูนะครับผมเวลาซื้อ VR ก็อย่าลืมที่จะวัดพื้นที่ในการเล่นนะครับผมต่อมาก็คือเรื่องอุปกรณ์เพิ่มเติมอย่างเช่นจากประสบการณ์ที่ผมเล่น VR มาหนึ่งปีนะอุปสรรคที่ผมเจอในการเล่น VR ของผมคืออ่า base station ครับผมอ่า VR บางรุ่นจะไม่มี base station แต่ว่าของผมที่ผมใช้ VIVE เนี่ยมันจะมี base station เช่นกันเดี๋ยวนะเพราะจำไม่ผิดเหมือนใน map นี้จะมีน่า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 ไอ้กล่องดำๆนั้นก็คือ base station นั่นเองนะครับผมมันคือเซ็นเซอร์ในการตรวจจับการเคลื่อนไหวของเรานั่นเองมันก็จะช่วยให้การเคลื่อนไหวของเรามันมีความเที่ยงตรงแล้วก็เรียลไทม์มากขึ้นนั่นเองนะครับผมปัญหาของผมจากการติดตั้ง base station ก็คือหนึ่งเลยคือพ่อไม่ผมไม่อนุญาตให้ผมเจาะกำแพงเพื่อติดตั้ง base station นะครับเพราะว่าปกติแล้วอ่ะ base station อ่ะเขาจะนิยมติดตั้งกันบนแบบเพดานไม่ก็กำแพงของบ้านกันซะมากกว่าครับแต่ว่าบ้านผมคือพ่อผมไม่อนุญาตผมก็เลยต้องแก้ปัญหาแบบเนี้ยฮะก็คือเอา base station ไปติดไว้บนตู้นะตอนแรกนะตอนแรกก็คือตอนสมัยที่ผมได้ VR ใหม่ๆอ่ะผมเอาไปติดบนตู้แล้วก็อีกตัวหนึ่งผมใช้ขาตั้งกล้องในการแบบตั้งต่อขึ้นไปประมาณเนี้ยครับผมการตั้ง base station นะควรจะตั้งเหนือหัวของผู้เล่นนะครับอย่างสักประมาณสองเมตรอะไรประมาณนี้ครับคนสองเมตรขึ้นไปนะครับผมต่อมาผมก็เลยตัดสินใจว่าเดี๋ยวจะหาอะไรมาตั้งเป็นกิจลักษณะเพื่อติดตั้ง base station นั่นเองนะครับผมผมก็เลยตัดสินใจซื้อขาตั้งผมไม่รู้จะอธิบายยังไงนะคือเคยเห็นขาตั้งไอ้เครื่องตรวจวัดอุณหภูมิที่อยู่ตามร้านอาหารหรือแบบเซเว่นอะไรประมาณนี้ใช่ไหมมันจะประมาณนั้นเลยครับก็คือเป็นขาตั้งที่คล้ายๆ tripod นะเอาไว้ติดตั้งแบบอุปกรณ์ทั่วไปทั้งไฟเอ่ยทั้งนู่นนี่นั่นอะไรประมาณนี้ครับมันเป็น tripod อเนกประสงค์ครับผมผมก็เลยก็ซื้อมาเป็นตัวสูง สองจุดหนึ่ง เมตรนะครับผมซื้อมาสองตัวก็คือติด base station ทั้งสองตัวเลยนั่นเองนะครับผมแต่ปัญหาก็คือตัวขาตั้งมันไม่แถมตัวหัวหมุนนั่นเองนะครับผมหมายความว่าอะไรหมายความว่าผมติดตั้ง base station กับขาตั้ง tripod ได้ก็จริงแต่ว่ามันไม่สามารถปรับมุมของ base station ได้ทำให้ base station มันก็ค้างเป็นตั้งฉากเป็นแนวระนาบอะไรประมาณนี้มันก็ไม่สามารถแบบ track การเคลื่อนไหวของผมได้นั่นเองผมก็เลยต้องไปซื้อตัวผมไม่แน่ใจว่ามันเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นสกรูหรืออะไรประมาณนี้มั้งมันเอาเป็นว่ามันเป็นอุปกรณ์เสริมที่เอาไว้ติด tripod เพื่อให้ อ่า base station ของผมมันสามารถปรับเอียงได้เพื่อให้มันสามารถ track ตัวผมได้นั่นเองนะครับผมซึ่งไอตัว tripod แล้วก็ตัวหมุนเนี่ยเดี๋ยวผมจะทิ้งร้านไว้ด้านล่างนั่นเองนะครับผมใน description นะครับผมเผื่อใครที่แบบซื้อ VR มาแล้วมันมี base station แต่ว่าไม่อยากเจาะเพดานหรือฝ้าเพื่อติดตั้ง base station ผมแนะนำว่าใช้ขาตั้งเป็นแบบ tripod สูงสัก สองจุดหนึ่ง เมตรไปเลยครับแบบผมเนี่ยต่อไปก็จะเป็นเรื่องปัญหาของไมค์ของ HTC VIVE นั่นเองครับผมคนที่ใช้ HTC VIVE ก็น่าจะทราบกันดีนะครับว่าตัวไมค์ของ HTC VIVE มันเป็นไมค์ที่คุณภาพค่อนข้างจะต่ำก็คือเวลาพูดมันก็จะมีเสียงที่ค่อนข้างจะอู้อี้นะใครที่ไปดูคลิปแรกๆของผมเนี่ยก็น่าจะสังเกตนะว่าเสียงผมตอนเล่น VR แรกๆนะมันค่อนข้างอู้อี้เลยถ้าเกิดเทียบกับปัจจุบันนี้นะ
ทุกคนดูดีๆนะดีๆ โอ้ย
ผมก็เลยแก้ปัญหาด้วยการลองไปศึกษาเพิ่มเติมและปรากฏว่าทางต่างประเทศเนี่ยเขามีวิธีการแก้เรื่องไมค์ของ HTC VIVE นะโดยการซื้อไมค์เพิ่มเอามาติดเพิ่มกับ VR นั่นเองนะครับผมใช่ครับ HTC VIVE มันสามารถติดไมค์เพิ่มได้นั่นเองซึ่งตัวที่เขานิยมใช้ในการติดไมค์ของ HTC VIVE ก็คือตัว ModMic นั่นเองนะครับผมโดยตัวที่ผมใช้ในปัจจุบันนะตัวนี้ก็คือ ModMic โฟร์ นะครับผมแล้วก็ใช้คู่กับตัว sound card BLASTER X วัน จี มั้งถ้าจะไม่ผิดนะ ทั้งสองตัวนี้ผมซื้อเป็นเซตรวมกันประมาณ หนึ่งพันหกร้อย บาทเป็นของมือสองจากคุณนิรุมีนั่นเองนะครับผมมันก็ช่วยให้แบบเสียงของผมในการแบบ cast เกม VR นะมันดีขึ้นในระดับหนึ่งนะคือผมก็ไม่รู้ว่าทำไมหลายคนถึงมองว่าเสียงผมที่ผมใช้ไมค์ตัวนี้มันไม่ได้ต่างจากเดิมนะแต่สำหรับผมผมรู้สึกว่าเสียงของไมค์ตัวใหม่ถ้าเทียบกับไมค์ตัวเดิมของ HTC VIVE นะคือมันดีขึ้นอย่างมากเลยนะครับผมคือถ้าเกิดว่าคุณเอามาเล่นแบบเกมทั่วไปอะไรประมาณนี้คือมันไม่จำเป็นต้องซื้อไมค์แบบนี้หรอกแต่ว่าสำหรับผมที่เป็น content creator ผมคิดว่าการลงทุนกับไมค์มันมันสำคัญครับผมแต่สำหรับผมผมคิดว่าไมค์ของ VR รุ่นอื่นๆก็คิดว่าน่าจะเสียงดีกว่านี้นะครับผมกรณีของ VIVE ก็คือก็ต้องต้องน่าจะหาแบบอุปกรณ์เพิ่มแบบผมอะไรประมาณนี้ครับเรื่องของ VR ก็คิดว่าน่าจะมีประมาณนี้แล้วแหละครับผมเออเออลืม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 ไปเลยไหนๆก็พูดเรื่อง VR ละเรามาพูดถึงสเปคคอมที่ผมใช้ในการเล่น VR นั่นเองครับผมคือจริงๆนะสเปคคอมในการเล่น VR มันไม่จำเป็นต้องแรงเท่าของผมก็ได้นะที่เขาเล่นใช้เล่น VR กันก็ใช้ พวก Ryzen ห้า ไอ ห้า แล้วก็การ์ดจอ หนึ่งศูนย์หกศูนย์ อะไรประมาณเนี้ยมันก็น่าจะพอเล่นได้แล้วนะยกเว้นกรณีของ VRChat นะของ VRChat คือมันเกมมันไม่เสถียรครับคือสำหรับใครที่จะเล่น VR ไม่จำเป็นต้องจัดสเปคตามผมก็ได้นะผมแค่จัดสเปคเพิ่มเติมก็เพื่อใช้ในการอ่า live stream หรืออัดวิดีโออะไรประมาณนี้ครับผมก็เลยต้องเผื่อสเปคไว้มากขึ้นนั่นเองนะครับผมโอเคงั้นเดี๋ยวเรามาแนะนำสเปคคอมของผมนั่นเองนะครับผมของผมน่ะผมใช้ Ryzen ห้า สามพันหกร้อย ครับก็เป็นตัวแบบที่ค่อนข้างแรงถ้าเกิดว่าเทียบกับพวก ไอ ห้า Gen เก้า Gen สิบ นะครับผมแรมผมใช้ สิบหก จิกนั่นเองแล้วก็การ์ดจอ อาร์ ที เอ็กซ์ สองศูนย์หกศูนย์ Super ส่วนรายละเอียดอื่นๆก็จะมีเมนบอร์ดผมใช้ ASRock บี สี่ ห้า ศูนย์ เอ็ม Power Supply ผมใช้ Corsair หกร้อยห้าสิบ วัตต์แบบ แปดสิบ พัทนะครับในเรื่อง Storage นะผมใช้ ดับเบิลยู ดี Blue แบบสอง เทราไบต์ แล้วก็ส่วน เอส เอส ดี ผมใช้เป็น เอส เอส ดี ของ Samsung NVMe แบบ เก้าหกศูนย์ Evo มั้งถ้าจะไม่ผิดนะเป็นแบบ ส สองร้อยห้าสิบ กิกะไบต์ เอาไว้ลง Windows แล้วก็โปรแกรมพื้นฐานทั่วไปนั่นเองนะครับผมอ่าผมแนะนำว่าเรื่อง เอส เอส ดี เนี่ยถ้าเกิดว่ามีงบเหลือนะผมแนะนำว่าใช้ Samsung ดีกว่าก็คือตัว Samsung ถ้าเกิดว่าเทียบกับ เอส เอส ดี ทั่วไปนะมันค่อนข้างมันค่อนข้างแรงเลยครับแรงมากเลยครับผมว่าถ้าเกิดว่ามีงบเนี่ยผมแนะนำว่าให้มาลงทุนกับยี่ห้อนี้แต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณมีงบจำกัดก็ไป ดับเบิลยู ดี ดีกว่า ดับเบิลยู ดี ก็จะมีราคาที่ถูกลงแล้วก็จะยังคงประสิทธิภาพนั่นเองนะครับผมคือถ้าถามว่าสเปคนี้มันสามารถเล่น VR ได้ไหมคือมันเล่นได้ครับผมมันเล่นได้สบายๆเลยแหละแต่ในกรณีของ VRChat เนี่ยก็อ่าถ้าเกิดว่าเล่นหลายๆคนหรือว่าแบบมีการแบบใช้เอฟเฟกต์อะไรมากๆอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะมีอาการ lag ได้นะครับผมเพราะว่าคือจริงๆจะโทษว่าคอมผมไม่แรงก็ไม่ได้หรอกครับต้องเรียกว่า VRChat นะมันเป็นเกมที่ไม่ค่อยเสถียรครับเพราะว่ามันเปิดโอกาสให้คนนะสามารถแบบอ่า customize ทั้งอวตารแล้วก็ world นั่นเองมันก็จะมีการแบบกิน polygon หรือกิน อ่า Dynamic Bone Collider อะไรประมาณนี้ครับคอมก็เลยต้องอาจจะประมวลผลหนักกว่าพวกเกมทั่วๆไปอะไรประมาณนี้ครับผมอืมก็คิดว่าน่าจะประมาณนี้แหละครับเรื่องสเปคคอมแล้วก็เรื่อง VR ของผมก็ขอบคุณทุกคนที่อ่าติดตามผมมาจนถึงทุกวันนี้นั่นเองครับผมพูดอีกแล้ว <laughs> พูดไม่รู้จะพูดอะไรนักหนานะครับแต่ขอบคุณจริงๆครับทั้งคนที่ดูทั้ง part แรกแล้วก็ part สองเนาะก็หมดไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวอุปกรณ์ที่ผมใช้ในการถ่ายคลิปนั่นเองครับทั้งอุปกรณ์ทั่วไปแล้วก็สเปคคอมทั้ง VR นั่นเองนะครับผมก็หวังว่าคนดูจะได้ความรู้เรื่อง VR แล้วก็เรื่องสเปคคอมที่ใช้ในการเล่น VR อะไรประมาณนี้นะครับผมถ้าเกิดว่าผมพูดไม่ครบหรือขาดอะไรไปสามารถสอบถามได้ในคอมเมนต์นะครับผมผมจะพยายามตอบเท่าที่จะตอบได้นั่นเองนะครับผมขอบคุณมากเลยนะครับสำหรับวันนี้ก็เอาไว้แค่นี้แหละครับขอบคุณมากครับบ๊ายบายไปละ
うつむいたこのでコトントン叩いたのは君なのかな、違うのかな。目を開けてるのにまた怖いんだ。夕焼けってなんだか寂しい。未来までもうすぐもっともっと呼ぶから。